ฮะ เราไม่รอต้นข้าวเหรอ่ะเรียกต้นข้าวมาด้วยดิ
ต้นข้าว
<laughs> ต้นข้าวยังไม่เสร็จเลยลูก หนูเข้าก่อนไหมล่ะ ก็ค่อยเข้ามาค่ะอะไรอ่ะ ก็ต้นข้าวยังไม่เสร็จ อืม ต้นข้าวยังไม่เสร็จต้นข้าวยังหม่ำอยู่เลย ยังไปเร่งเพื่อนไม่ได้ลูกเพื่อนเขายังหม่ำอยู่
รีบกินแล้ว จะได้ไปกับเพื่อน
อืม ต้นข้าวยังกินไม่เสร็จเลย รอเพื่อนรอเพื่อน
หนูก็มีค่ะ
<laughs>
มีช้างด้วยค่ะ
อะไร อืม อ๋อของแม้ของต้นข้าวเป็นผ้าของหนูเป็นลูกปัดอะลูก ระวังมันเกี่ยวอะ